<laughs> สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเราอยู่ที่ ทู เอส นะคะ วันนี้มาค่ำมากแล้วก็มาพบกับเจ้าของวัวนะคะ ทู เอส นะคะ เราก็จะเริ่มถ่ายกันเลยนะคะแสงหวังว่าแสงคงทันนะคะ แล้วก็แบตคงไม่หมดก่อนนะคะ เราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ เราจะถ่ายเลยค่ะ สวัสดีค่ะเจ้าของ ทู เอส สวัสดีค่ะ ตื่นเต้นมากวันนี้คอกใหม่นะคะ ทู เอส เอาไปชมเลยคุณแม่สวัสดีค่ะ เจ้าของ ทู เอส อ้า นมโผล่นมโผล่นมโผล่มาเลยจ้า <laughs> ลมพัดนมโผล่ อ่ะ น้องไม้ไม้อันดับแรกไปเจอนางเอกเลยค่ะ เอาหนีบปกเลยค่ะ หนีบปกเลยค่ะน้องหนึ่ง นะคะ ไปไปเจอน้องวาวาอุ้ยได้แสงได้
ได้ยัง
มาค่ำมากสแตทโดสมากนะคะอุ้ยดูใหญ่มากดูซิวัวสองปีหรือเปล่าไม่ต้องเปิดติดแล้ว
ต้องเปิดตรงไหนไหม ต้องเปิดตรงไหนไหม
เสียบเลย วาวานะคะ สวยมากหนึ่งอู้หูสวยใหญ่มาก ไม่พูดพร่ำทำเพลงสิบนาทีเพราะว่าแสงจะหายนะคะ คุณแม่
แป๊บแป๊บ
เอาเลยบึ้มเลย <laughs> อุ้ยตัวใหญ่มากนะคะ ใหญ่ยักษ์มาก ออกมาไหมออกโชว์ไหม ไหนดู
อ๋ออ๋อมันมีอ๋อ
นี่ค่ะ
หนีบใช่ไหม
นี่ค่ะ ใช่ จะถือก็ได้ จะหนีบก็ได้พูดชัดเจนเลยนะคะ
โอเค
น้องหนึ่ง โอ้ดูข้อก็สวยมากเลยนะคะ
อ่า
แบตก็จะหมดนะคะ <laughs> แล้วก็แสงก็จะไม่ได้นะคะอุ้ยสวยมาก มามาออกมาโชว์ไหม โอ้โห กี่เดือนแล้วหนึ่งปีกว่าใช่ไหม
อ่ามาแล้ว
ปีนิด
อ่าสิบสองเดือนกับ
ๆอืม
กับเท่าไหร่กับสิบเจ็ดวันกับสิบกว่าวันอ่ะยี่สิบวันมั้ง
ปีนิดๆอืม เปิดเข้าไปไหม
ได้
เออ วาวา สิบสองเดือน กว่าๆใช่ไหม
มันจะออกเลยดิ
มันมกราใช่ไหม ต่ำไหม
ใช่มันเกิดธันวาไม่ตามไม่ตาม
ต่ำเออ เลิศสวยอยู่ชนะเลย อีนั่นต่ำเด้อ
ระวังระวัง
อีนั่นต่ำเด้อ
ว้าลูก
อุ้ยหนึ่งพอใจมากเลยใช่ไหมอุ้ยเหมือนเลือดร้อยเลยเนาะ ใหญ่โตมโหฬาร
ตัวนี้เป็นน้องวาวานะครับ เอฟ สอง
เอฟ สอง
เอ่อ ทู เอช Lady วาวา
พายาโซซักเซส
Success
เออ ซักเซสเฉยๆ
ไม่มีพายาโซเป็นเอฟ
<laughs>
สอง นะครับลูกลูกของ เค เอฟ สามหนึ่ง
เออ ไปอยู่ตรงนั้นแหละวาวาเออตรงนั้นแหละหนึ่งจับหนึ่งหนึ่งจับสิหนึ่งไปจับตรงนั้นสิโชว์สติ๊กสิเออหนึ่งจับแน่นๆจับจับกลมๆน่ะ
อ่าลูกมา
จับกลมๆแล้วดึงตึกไว้น่ะ
จับเลย มันจะวิ่งมันจะวิ่ง
อ๋อมันไม่ชอบนางไม่ชอบนะคะอู้หูใหญ่โตมโหฬารดากใหญ่มากนะคะอันนี้คือแม่เขา
เออ ตอนนี้หนึ่งสิบนี่หนึ่งเดือนกับอีกยี่สิบวัน
อืม <laughs> เอาถ้าถ้ามันหักเหรอลูกถ้ามันหักเหรอคะอันนี้ก็ท้องแล้วใช่ไหม
เธอ ฮะ อันนี้ท้องหกเดือนนะครับผม
ท้องหกเดือนกับโบ
กับเอ่อ เอส เอ็น เอส โอมาห้า
โอมาห้า
สองเจ็ดสามทับหกเป็นวัวเทา
แยกเพศก็ จะคลอดวันไหนหนึ่งนมใหญ่แล้วใช่ไหม
เดือนเมษาครับ
อุ้ยนมใหญ่แล้วเดหนึ่ง
ยังยัง
นี่นี่มาแล้วมาแล้วโอ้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 ทำไม
เธอ
ทำไมจะชนคนอย่างนั้น
ตลอดมันไม่ชินมันไม่ชิน
มานี่แม่แม่ถือสิ
มันไม่ชินมันไม่ชิน
แม่ถือสิถ้าจะชนน่ะ เออ เออ
มันย่านคนนี่ย่านเขามา
<laughs> ท้องแล้วแหละท้องแล้วเนาะตัวเนี้ย
ท้องเรียบร้อยตรวจท้องแล้ว
อุ้ยดูน้องเชอ ดูน้องนี่ก็สวยๆน้องบาบาน้องเขาทำคอกใหม่เด้อทำคอกใหม่ดีมากดีงามพระรามแปดนะคะ
ตรวจท้องแล้ว มีมีไม้กลับนะ
อันนี้ใหญ่มากเลยเนาะใหญ่โตมโหฬาร
ไม่เอาตัวนี้แล้วกัน
ใหญ่โตมโหฬารมากนะคะอุ้ยใกล้จะผสมแล้วนี่เนาะใหญ่ขนาดนี้เนาะน้องหนึ่งเนาะ
ก็สิบแปดละมั้ง
มีคนมาเปิดแล้ว ก็ยังไม่ขายเพราะว่าเราจะทำ F ต่อนะคะ
ใช่
อย่าเด้อ
เธอ
เออหยุด
ก็ไปตำแม่เขาหล่ะเนาะ
เออ มันให้มันกลัวต้องให้มันกลัว
เออ
มันถึงจะไม่มาหยุดเออเห็นไหมล่ะ <laughs> อีเชอร์นะคะเราถ่ายอีเชอร์ไม่ได้หรอกท้องใหญ่ตัวมโหฬารใหญ่มากเลยอ่ะอืมปะ
หกเดือนท้องหกเดือน
อันนี้ก็เป็นนางเอกของเราสองสาวนี้นะคะน้องหนึ่งเนาะอืมไม่เคยไม่ให้จับไม่ให้จับไม่ให้จับเปิดราคาไหมคะ
อันนี้ยังครับยัง
ยังค่ะเปิดโลดเนาะเปิดแล้วก็ไปซื้อเลือดร้อยเอา
ทักมาแล้วกันเด้อ
เอาเจ ดี เอส มาใส่ <laughs> หยุดเออนี่ต้องทำอย่างนี้หนึ่งถ้ามันทำอย่างนี้กับเรานี่หยุดเออนี่ทำอย่างนี้กับมันนางดื้อมากนะคะจะมาชนเราต้องให้นางกลัวเราสักนิดนึงก็นางเอกสองตัวก็โอเคประมาณนี้นะคะน้องหนึ่งก็มาเยี่ยมคอกใหม่ของน้องอะเนาะทำดีมาก
ตอนนั้นเป็นตรงนี้
หมดไปเท่าไหร่ทั้งหมดรวมๆเนี่ยเอาถ้าหมดว่าทำรวมๆทั้งหมดเลยอะคิดว่า
อันใหม่เหรอ อันเก่าอ่ะแสนหนึ่ง
เออ
อันใหม่ก็ประมาณแสนหนึ่ง
สองแสนกว่าๆ
ใช้ค่าชงค่าช่างไปอีก
รวม เออเออนี่นี่แล้วก็สองตัวนี้ก็เป็นอันดามี่
ตัวนี้ลิซ่า
อันดามี่เข้ายังไงโอ้ลิซ่าลิซ่าเข้ายังไงนี่
นี่นี่
เออลิซ่า
แลนเนอร์
ลิซ่าเป็นลูกของ
ของซูเปอร์เอ็กครับ
ซูเปอร์เอ็กจ้าลูกแม่เขาเป็น F เอฟ หนึ่ง เนาะจริงๆ เอฟศูนย์
นี่เป็น เอฟหนึ่ง
ไม่ได้โจทย์เขาก็เลยกลายเป็น เอฟ หนึ่ง อันนี้ก็คือชื่อว่า
น้องลิซ่า
น้องลิซ่านะคะ ทู เอสลิซ่าใช่ไหม
เอฟหนึ่ง
ทู เอส Lady ลิซ่า
ใช่ใช่ลิซ่าลิซ่าลิซ่า
ย่านอยู่ย่านอยู่อย่าไปลูกอย่าไปโอ้โอ้อย่าไปย่านอยู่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 โอ้
ตัวนี้สิบเดือน
ย่านแฮะอันนี้ใช่ไหมที่มันชนเขาใช่ไหมหนึ่งโอ้โอ้โอ้เหมือนประมูลขายวัวเลยโอ้อย่าไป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 โอ้ย
เออ โอ้โอ้โอ้
โอ้ยจะเจ็บขาดอก
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คักเนาะ ป๊าดเหมือนกระต่ายเลยหนึ่ง
กลัวเขาฉีดยามันนะ
เหมือนกระต่ายเนาะอีนั้นกลัวไหมสองตัวนั้นกลัวไหม
อันนี้ก็ย่านอยู่นี่
ไม่กลัวมันเจ็บขาน่ะ
ไม่เป็นไรหรอก
นางไม่เจ็บหรอกเนาะป๊าดแต่อันนี้ตกใจไหม
อันนี้ก็เอฟหนึ่ง
ตกใจเหมือนกันเนาะ
อันนี้ตกใจยิ่งกว่านี่
อันนี้ตกใจกว่าไม่ได้เข้าไม่ได้อันนี้ก็เป็นน้องอันดามี่
เออ อันนามี่
ลิซ่า
ตัวนี้สิบเอ็ดเดือน
โอ้ยนี่นี่คลอดแล้วหนึ่งน่ารักจังเลยจิ๋ววิวจิ๋ววิวน้อยลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหกนะคะนี่อุ้ย
ซี ซีวาย ตัวเล็กมาก
น้องน้องหนึ่งตัวนี้ล่ำซ้ำมากล่ำเนาะจะมั่มเนาะอันนี้ลูกเขานะคะลูกซี
จะมั่มอยู่แต่ตัวเล็ก
วาย ศูนย์เก้าหกหนูแดง
อืม นี่หนูแดง
หนูแดงก็ท้องอ่า
ซี วาย เหมือนกัน
ซี วายศูนย์เก้าหกอู้ดูสิหนูหนูแดงตัวใหญ่กว่าแม่แล้วเนาะหนูแดง
แดงมานี่ไปเลย
หนูแดงดุไหม
มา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 ไม่ค่อยดุนะ
ป้าฉันกลัวมันเจ็บขามากเลยอีลิซ่าน่ะ
ว่ามันดื้อ
มันดิ้นแรงแค่หนึ่งฉันกลัวมันเจ็บขาไหม เพิ่งเคยเห็นแม่มันดิ้นแรงเอามาเข้าคอก <laughs> ตำไหมหนึ่งเข้าไปได้ไหม
ไม่แน่ใจด้วยนี่
ลิซ่าทำไมเป็นอย่างนั้นแม่ <laughs> กลัวมันเจ็บขาน่ะลิซ่าเข้ามาคอกลูก อืม
มันย่านเขามาฉีดยาแล้วเนาะแม่เนาะ
ก็น้องหนึ่งไปดูแปลงหญ้าไปดูวัวประมาณนี้แล้ววัวเขาสวยนะนี่เนาะ
อันนี้อันนี้ปลายเดือนออกนี่
อันนี้ก็เป็นเอฟหนึ่ง อ๋อไม่ไม่จะถ้าเป็นผู้ชายก็ beef market ใช่ไหมถ้าเป็นผู้หญิงก็ทำ
เออนี่
เอฟ หนึ่ง ต่อใช่ไหมตัวลูกมันอ่ะ
เออ นี่ก็จะบีมาร์เก็ต
อันนี้ beef market สองตัวนี้เปิด
นี่ ใช่ใช่
เนี่ยหนูเปิดเท่าไหร่ลูก
เปิดเด้อนี่
หนูเปิดเท่าไหร่
ทักทักมา
ทักมาก่อนเหรอ
เออ
ทักมาที่อะไรเบอร์อะไร
อ่า ศูนย์หกสี่ สี่สี่สอง สี่หกเก้าเก้า
ค่ะเลิศ ทูเอส
หรือไม่ก็เพจ
Farm เนาะ
ทู เอช Farm
ทู เอส Farm ค่ะที่อำเภอสตึกนะคะ
ค้นหาได้เพจทูเอช
อำเภอสตึกบุรีรัมย์นะคะ
Farm อำเภอสตึก ตำบลทุ่งวัง อำเภอสตึกนะครับ
ค่ะก็ฝากฟาร์มน้องด้วยฝากฟาร์มหน่อยหนึ่งก่อนไปดูแปลงหญ้า
อ่า ก็ฝากติดตามชมนะครับ ฟาร์ม ทู เอช Farm อ่า อยู่ ตั้งอยู่ที่บ้านหนองคก ตำบลทุ่งวัง อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม
ค่ะทวนเบอร์ให้ผู้ชมอีกครั้งหนึ่งซิ
ศูนย์หกสี่ สี่สี่สอง สี่หกเก้าเก้า
ใช่ถ้าใครอยากมาก็มาดูของน้องเขาได้นะคะน้องเขาก็ยินดีต้อนรับให้มาชมใช่ไหมหนึ่ง
ยินดีครับ
ไปดูแปลงหญ้าปลาได้ดูวัวแล้วสวยมากลิซ่ากลัวแหมกลัวมันเจ็บขาไม่ใช่หรอก
แล้วตรงนี้มันออกได้ไหมเนี่ย
แล้วก็ไปตรงนี้ไปดู
เดี๋ยวนะ โอ้ ตรงนี้เขาล็อกแล้วต้องออกไปฝั่งนั้น
ไม่ได้เราไปดูแปลงหญ้าแพงโกล่าน้องเขาปลูกไว้สวยๆเด้ลิซ่าเขาตกใจอ่ะ
มามามา
นี่น้องเป็นนางงามนางงามอ้วนใหญ่มาก
น้องวาวา
ลูกของเค เอฟ สามสิบเอ็ด น้องวาวา Lady วาวา ทู เอส Lady วาวา
เรามาฝั่งนี้กัน
พา Success ค่ะ
อันนี้ก็ถ่ายแล้ว
Success อะไรนะเก้าเก้าใช่ไหมหนึ่งเก้าเก้า
เก้าศูนย์ศูนย์
เก้าศูนย์ศูนย์นะคะก็อุ้ยหนึ่งน้องหนึ่งบอกว่าอย่ามาเลยมันค่ำแต่ดีใจมากที่ไม่ค่ำนะคะก็
หน้าแรงก็จะแบบอันนี้หน่อย <laughs> หกโมง
ขอขอบคุณทุกคนที่มารับชมนะคะ
อันนี้อะไรนะไลฟ์เหรอ
ก็จะลาไปคุณผู้ชมไปแล้วเห็นแปลงหญ้าแพงโกล่าของน้องเขาแล้ว
อันนี้ไลฟ์บอก
สวยงามมากลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
อันนี้ไลฟ์บอก
เออสวัสดีเลยหนึ่งสวัสดีค่ะสวัสดีครับคุณผู้ชมหน่อยสวัสดีลาไปแล้วจ้าแปลงหญ้าสวยมากแบตจะหมดนะคะอุ้ยแปลงหญ้าสวยมากหนึ่งเนาะ
อันนี้ตัดไปเมื่อกี้
อืมอันนี้ตัดกี่ครั้งแล้วหนึ่ง
อันนี้ตัดตัดเมื่อกี้ อุ้ยหลายรอบแล้ว
สวยมากเลย
ก็ปลูกตั้งแต่เดือนมิถุนา
แบตหมดแล้วลาคุณผู้ชมไปแล้วค่ะแปลงหญ้าสวยมากน้องลิซ่าก็ตกใจตัดตั้งหลายรอบแล้วใช่ไหมหนึ่งสวยมากเลยนะ
หลายรอบหลายรอบ นี่เกิดมาใหม่นี่
อืม
อันนี้เพิ่งตัดเมื่อกี้นี่
เกิดแน่นมากดูแลดีมากนะคะ
อันนี้เพิ่งตัดเมื่อกี้